สวัสดีวันเสาร์ สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้า จะเดินไปตลาดเจ้าแมวเหมียว ไม่มีเจ้าของหรอกค่ะ แต่ว่า ก็เช้าเย็นเช้าเย็นก็จะมี เอ่อ คนหนึ่งนะแก่ๆแล้วนะ แกจะ เอาข้าว เอาข้าวมาให้ทุกวันค่ะ เนี่ยทางเดิน ทางเดิน ทางเดินแม่ติ๊กไปตลาดนะเพื่อนๆนะ ทางเดิน ทางเดินไปตลาด นั่นแต่แต่ตอนเช้า แต่ตอนเช้าจะมี ตอนเช้าจะมี ฮะโอ้ย ยังไม่ได้ไปตลาดใช่ไหม เอาบายบายหน่อย <laughs> จ้าเดี๋ยวเดินมาหาโอเค เนี่ยเขาดูแลสุขภาพเขาดีมากเลยนะเนี่ยเออ เขาเป็นพยาบาลนะเขาเขาเป็นพยาบาล แต่เขาเป็นพยาบาลเขาเกษียณแล้ว เนี่ยทางนี้แหละทางแม่ติ๊กไปตลาดแต่ช่วงเช้าไม่ต้อง ไม่ต้องหลบเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าช่วงเช้า เพราะว่าช่วงเช้ามี มีมีมีผู้ใหญ่ มีแต่ผู้ใหญ่ค่ะ มีแต่ผู้ใหญ่ค่ะแต่ว่าถ้าตอนเย็นนะเด็กๆเด็กๆเยอะช่วงนี้เพราะว่าช่วง ช่วงช่วงปิดเทอม แม่ติ๊กขอเก็บภาพ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบสองเนาะ วันเสาร์วันเสาร์ที่สิบสองค่ะ ดูต้นไม้ จนแต่ก่อนเอ่อแม่ติ๊กทำคลิปแบบนี้แหละเนาะแล้วก็เพื่อน แต่ก่อนเขาอยู่ซอยหนึ่งที่แม่ติ๊กเคยบอกว่า เขาเขาให้แม่ติ๊กเอ่อ ดูบ้านให้นะเขาก็ขายไปแล้วค่ะเขาพอเขาเห็นต้นไม้เขายังว่าเลยว่าอู้ยต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้เหรอ ใหญ่ร่มรื่นนะ เอ่อ เสาร์อาทิตย์เขาจะมีโยคะค่ะนะเสาร์อาทิตย์เขาจะมีโยคะไม่เคยมาโยคะกับเขาเลย เนี่ยเสาร์อาทิตย์ เสาร์ถ้าเสาร์อาทิตย์ เขาจะมีโยคะค่ะ ชมโยคะยามเช้าเนาะ แล้วก็ชมต้นไม้ คือจริงๆแล้วเสาร์อาทิตย์ แม่ติ๊กก็ไม่ค่อยได้ออกตลาดเนาะ วันนั้นก็ออกแต่วันนี้วันวันเสาร์ต้องออกค่ะเพราะว่า วันเสาร์ของขายเยอะ วันเสาร์ของขายเยอะวันเสาร์จะมีกระเพาะปลา เสาร์อาทิตย์จะมีกระเพาะปลา มีกระเพาะปลาแล้วก็มี มีกระเพาะปลา แล้วก็จะมี ขาหมู แล้วก็จะมีก๋วยจั๊บ แม่ติ๊กไม่ได้คนทำกับข้าวเนาะ ก็จะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เราก็จะมาเวฟเอาค่ะ แล้วก็มีคั่วกลิ้ง เราก็จะซื้อมา มา มาไว้ค่ะ แล้วก็ เวฟว่าวันไหนเราอยากกินก๋วยจั๊บ เราก็เออมาเวฟแป๊บเดียวเราก็ได้กินแล้ว โยคะยามเช้า ที่นี่คือหมู่บ้านวิเศษสุขนคร หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านใหญ่ค่ะ ใหญ่ ตั้งกี่พันหลังคานะ ชมโยคะยามเช้า แล้วก็ ต้นไม้ ต้น ใหญ่ๆเขียวขจี ปกติแล้ว แล้วพี่คนนี้เขาก็ เขาก็ ไป ไปตลาดแล้วนะ แต่นี่เขายังไม่ไป <laughs> มาทำคลิปก่อน มาทำคลิปก่อนก็ ค่อยไปเนาะ เข้า ไลฟ์สดบ้านเพื่อนแหละ ก็เมื่อตะกี้ตอนประมาณตีห้าก็กะจะออกมาแหละ ถ้าออกมาเขาก็ยัง ยัง ยัง ตั้งร้านก๋วยจั๊บยังไม่เสร็จนะ อืม อาม่าก็ไม่ได้ออกมาขายกระเพาะปลาเช้าเท่าไหร่ก็ประมาณเจ็ดโมงก็เลย ดูคลิปให้เพื่อนก่อนค่ะ ชมภาพเอาเนาะเพื่อนๆ ทำคลิปก่อนเดี๋ยวเดินไปตลาด <laughs> โอ้ ถ้ามาช่วงเย็นนะเพื่อนๆ ทางโน้นนะ โน้นทางโน้นร้านหมูกระทะนะ เขาก็เปิดเพลงค่ะ เราก็ต้องหนีไปอยู่ฝั่งโน้น <laughs> เราก็ต้องหนีไปอยู่ฝั่งโน้น นี่นี่เขาก็ว่างงานทั้งนั้นแหละ เขา เขา เขาก็ไม่ได้ทำงานกันแล้วนะ เออ ก็เหมือนแม่ติ๊กแหละวันวันหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นะ ก็ไม่ได้ยิ่งไม่ได้รับงานด้วยก็ทำงานบ้านไปข้างล่างข้างบน บางทีก็รีดผ้ามั่งอะไร เออ ก็หมดวันไป แต่ถึงไม่ได้ออกมา ออกกำลังกายเลย ถ้าแม่ติ๊กไม่ได้ออกมาช่วงเช้า แม่ติ๊กก็จะออกมาเดินช่วงเย็น อืม ก็จะออกมาเดินช่วงเย็น แล้วก็ ก็ ก็ ก็ออกกำลังกายในบ้านแหละ เราเปิดอ่าโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่เขาออกกำลังกายเราก็ทำตามเอออีกเครื่องหนึ่งเราก็เปิด <chuckles> อีกเครื่องหนึ่งเราก็เปิดอ่าชมคลิปให้เพื่อน นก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  หมู่บ้านนี้มีตั้ง หนึ่งสอง สามห้าสวนหย่อมถ้า ถ้าขยันทำคลิปก็ ถ้าขยันออกเนาะอืม บางทีนิสัยแม่ติ๊กหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์บางทีนะหนึ่งอาทิตย์ไม่ได้ออกออกนอกบ้านเลยไม่ได้ออก แต่ก่อนก็แม่ติ๊กมาเต้นตอนเย็นนะก็ครูคนนี้แหละเป็นคนสอนเนี่ยครูครูคนนี้แหละเป็นคนสอน แต่ตอนหลังมาก็ เขาเต้นตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะเขาจะเปิดไฟสว่างหมดแต่หนึ่งทุ่มนะแม่ติ๊กก็ไม่ได้ออกมาแล้ว ชมโยคะ นะ เสาร์เสาร์อาทิตย์เขาจะมีโยคะแต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ ก็มีก็เต้นแต่ว่าไม่มีรอบเช้ามีแต่ช่วง ตอนหนึ่งทุ่มค่ะ แต่แม่ติ๊กมานะแม่ติ๊กก็ช่วยค่าไฟเขานะช่วยค่าไฟเขา ช่วยค่าไฟเขาทุก ทุกครั้งแหละค่ะที่ที่มานะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆเจอกันไลน์หน้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า อ่าคอมเมนต์ไว้เด้อเดี๋ยวแม่ติ๊กจะไป หาทุกท่านเลยกราบขอบพระคุณโชคดีมีความสุขค่ะบ๊ายบาย